ได้นกนะเราใส้นกทึ้งเอีกพอไปจับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีและกาสวัสดีทุกทท่านพี่น้องชาวลาวชาวไทยและก็พี่น้องชาวต่างประเทศที่กำลังเ้ามาเบิ้งหรือว่าเ้ามาส้มคลิปอยากส่งผู้ไทยอัศสพรเทามาแล้วก็อย่าลืมเพอ่มกำลังเื่อห้ได้เดือพี่น้องมื่อวนี้กาพาพี่น้องลงมาหาเป็นบรรยากาศเบิ้งพี่น้องเลยหลังจากที่พาพี่น้องอยู่แต่ทงให้ทงหน้าหลายคลิปเตอเลยพี่น้องมือนี้นี่พาพี่น้องลงมาห้อยลงลงห้อยลงเซ่ลงเบิ้งพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ก็อยู่เชจำพอนพี่น้องนี่แหละบรรยากาศน้มเงา,งาพี่น้องเลยลมกับพัดวิดวีดมาอยู่ลมแห้งเมื่อนี้พี่น้องอันนี้มนบรรยากาศอยู่เชจำพอนเชจำพอนนี่ก็มีต้นกำเนิดอยู่แต่พูดแล้วพี่น้องเลยสายผู้สังแห่แถวบ้านน้ำปอดพูดแล้วแต่หฮากามีเคยได้ไปแจกเธอดอกพี่น้อง เคยได้ยินแต่เพิ่นรู้ว่าทีจะพอน,นี่แม่นต้นกำเนิดมาจากแถวภูชังแห่พี่น้องและกาไหลลงไปตกอยู่เซบังเฮงบ่เขาก็มีจุดยืดเปลอยพี่น้องเลยมันการไหลผ่านการส่งสารตัวมืองไปได้พี่น้องหนึ่งกัอาชพ้อนส่งกัผู้เละอาชพังทอง ไล่ต๊กลุงพูดแหละแถวลุงไปหาเมืองจำพ่อนพูดและพี่น้องเลยนี่กาลุงม,มาหาเอาดินทรายพี่น้องยืมมือโกห้องน้ำมแหละห้องน้ำกาเฮาว่ามีได้ซื้อดินทรายเพราะว่าดินทรายมันแพงนะพี่น้องทรายก็เฮ้าสิซื้อมัดทั้งทรายทั้งแห มัน็สษมีไวฮนะพี่น้องประหยัดงบลงไปในจังน้อยเอาก็เลยลงมาเอาดินซ่าอยู่เซ่พี่แหละแต่บ้านลงมาหาเซ่เนี่ก็กลายเติบได้พี่น้องเลยประมาณสี่หลักผู้แหละขามบ้านหนึ่งขามหมู่บ้านหนึ่งมาลงเอาอยู่พี่ บงบรรยากาศก็พี่น้องเลยน้ำกันยังมีท่านได้แห้งปลาเลอไะได้จักหน่อยพูดแล้วยิง่งเดสี่ถึงห้านี่แห้งเลยน้ำอันนี้เกสิเมนทื้อเขาเที่ยวยิ่งผลพี่น้องเลยเพราะว่าย่งาผลยวนเขตนี้นี่น้ำหลยเลยแล้วมันมีมีขู่ข้ามพี่น้องขู่ข้ามแล้วมันมีมีก็เลยอาศัย เืออนี้เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องระวังส่องฟังสายเียนี่แหละทั้งนี้ก็สิเป็นนันบ้านหนองเดินหนงวดินหนะน้าหนองเดินหนงวดินพี่น้องแต่นี้ก็สิเมื่อบ้านเฮ้าบ้านดงน้อยดงะดาวังให้ออกชูเมืองกูแหละออกชูอาสะพอนพี่น้องแต่ว่าพี่น้องฟังนี้นี่คันย่ำผลนี้รถเยอะนี่ไปไม่ได้รถจักกะงะได้ฮรัละนอกจากเสียวขึ้น เฮ้อเลยพี่น้องขันอ่อเมืองพกกุกอกอ้อดูเห็นพูดแล้วพี่น้องเลยเอ้อไปเชงบ้าน,นาไลพุนอ้อไปเซนินนาไลอ้อเชู่สายทางลิงกาหรือว่าขึ้นทงพุ่นกะไปข้ามขูบ้านนาทมพี่น้องเพราะว่านาทมเขามีขู่ข้ามเสียเลยเด้กกคือจขึ้นพูดแหละกะนแม่นยำพ้นอะไนะยำแล้งน่สบายพี่น้องน้ำแหง้ง เจ้าล,ลุยเลยน้ำกะมีดีเลิกไปไดนาะย่างมาน,นี่กะเพ่งนักแข่งนี่แหละพี่นอ้อยงยง่มนี้ทันเมนแามันเดิน 10s 12นี่กะมันกะสีเพ่งหัวเข้านี่แหละแต่ว่าทางเทิงนี่ในเมนป็นโคพี่น้องเลยโคเขาเฮ็ดตั้งแต่แามเดิน 10s ผู้ละเดิน 10s 12ผู้ละโคให้รถยักข้ามไปได้ฮะนะโคก็มีได้อัน สูงเนาะเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องนี่ค็เป็นโคพี่น้องโครถจักษ์เที่ยวไปเที่ยวมา,วามรถไทยก็คือสี ข้ามีได้ด้ะได้แต่เฉพาะหลุดักข้ามไปหุเงหินข้ามไปเมืองโอ้นี่ก็ไซสเฉพาะได้แต่ย่ำแรงย่ำปวดนี้ไตมีได้ด้ะเพราะว่าน้ำมันหลาย ไปอันตักขี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าน้องทรายวันนี้ก็มากับน้องทรายน้องทรายเพิ่อตักท่าอยู่เดี๋ยวสิไปตักขี้ทรายคือรถก่อนลมพัดวิดวีดพี่น้องเอ้ยขคณะยุคโกลส์เองก็ยังว่าลมพัดอยู่เทิง์นเองกระเดกลมมันแห้งนะคักข,ขนาดบรรยากาศ โปรคิดดินทรายพัดมาตามน้ำมันมาคูนขึ้นเทยนี่ง่ามพี่น้องเลยดินกะเชอมินิลายเปเรื่อยได้เอาเท่าน้อยเอาเพราะว่ามันกะชีได้บืนทาน่งนทางนี่ท่างนี้เขามีแต่ดินทรายนะ เราก็เลยมีได้เสื้อหลายไปเลยนะกับมันบืนหอมกระไก่แน่เนี่ยคือมีได้เคเบิลไปเลยได้เมื่อก็อีแทกอีเต็กตอนออนี้แล้วว้าย ขนาดพี่น้องเลยบรรยากาศมาหากินปูกินปลาอยู่นี่หอยคัขกขนาดมีแนวแกเย็นเย็นพร้อมเราพี่น้องวันเสาร์วันทีน่มาหากินปลาปีงปลาคัากวันนี้กัพ่อแล้วมากก็พอดีน้องชายเพิ่นตักแล้วแล้วกับมีแต่ชีขึ้นแบบน,นี้เมื่อเมื่อทรงอยู่หน้าพมแหละ และกันยังสีมะอาอีอยู่ด้อยู่อันเว้นกอ่ออยู่เฮิ่อนี้อยู่บ้านนะจักสีเอาจักรถและอยู่หน้าก่ประมาณสองรถเจา้าพ่อก่อนสี่พ่อจึงอันเอาไม่ไปมือเฮื่อันนี้เพียงแล้ว ยังมีลายก็เลยละขันน้ำลายตลอดปีนี่ย่้มปีไม้ย่้มสุการนะพี่น้องพี่สี่หมุนเพราะว่าแง่การมันคักครับแง่อะไรอันนี้พัดแง้เขาดินสุการย่้มปีไม้พัดน้ำพอมันแห้งเิียนะน้ำมันมีได้ไหลตลอดปี เขาลงมาแกะดีไซน์เขาก็มาตักเอาคือกันแถวนี่แถวนี้กันงามอยู่ในดินเท่าไดคืขอบ่อนคือกกับคื๊ออันนี้แม่นบ่อนขูดตัวที่เฮาพาไปเบิง่งกินนี่ขนาดขูดรึรจ๊ะ ก,กับร่งสีเทาบ้านดุกน้อยพี่น้องข้ามบ้านดุกน้อยไปนี่แล้วก็สีเมนบ้านเทา noise 干啊 ขางหน้าตอนนี้ก็มาหอดเทงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยมีแต่สีเอาดีไซน์ลงเสียลงมาป้าอยู่นี่แหละลงมาก่องปลาไปนี่ขันทีหนึ่งพี่น้องเลยหลังที่นึง่งก็ นี่กาได้นกเราใช้นกทึ่หิ้วอีพอระจกักสิได้ลาบนกนี่ระยักกินตอเนเต้พี่น้องเดี๋ยวเสียวอันดินทรายลงกันด้วยพี่น้องถอยก้นเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง ปีวแน่ละล่มล่มก็แห้งเว่อว้าเลยอยู่หน้าไงยึดวิดมาเนี่ยเขียนไว้อันสเสบดของป่าใน่ะ เคล็ดท้ายว่าคิดเอาป่าพี่น้องเลยปลาดุกยืนน้องนี่ป่าก็นเนื้ออื่นก็นบม่ได้กินนะเนื้อเคียดนะป่าเกาเนื้อขนาด ย่งเงี้ยบไปคิดแล้วบอยเ่นยุบไปอันยุบไปควัดอยู่สิบออันนี้กาเป็นเที่ยวที่สองพี่น้องเที่ยวที่หนึ่งเมื่อส่งแล้วแล้วกลับมาไม่อีบาน,นี้มาเที่ยวที่สองทีนิกาตะวินกายเทิงเลยไรสิบเอสโมงพี่น้องเดี๋ยวสิเอาคันนี้เมื่อส่งเลยสิหาก,กินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้นะชิตักดีไซน์ขึ้นรถก่อนพี่น้องสอยงาม พ่อแหละพี่น้องเลยมันลายแล้วนี่เราเต็มคักเลยกะคือว้าวอะแหละอย่ามันขาดเนี่ยรับรถเท่ากับมันมีเจร้อยปลาเลือะนะทางมันกระไก่เนี่ยประมาณนี้แหละ หลังที่โงก็มาฮอดเทงเรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเลยเสียลง่งเอาไส้ล,ลุ่งแล้วนี่สี่ยุดกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวลวสิไปอีหอมนึงหอมนึงและสิแก้มาปลาอยู่เฮิร์นบานี้มือเวีนอยู่เฮิร์นหันเวียนยีให้ท่งน้ำยูเฮิร์นแหละยู่เฮิร์นก็สิประมาณมือนี่ก็ได้แต่เที่ยวนึงนี่แหละเสียมาเว้นอีมือหน้าพูแหละสิแก้มาอีประมาณจักรง หลังพ่อพี่น้องคันพี่พอกอ็สิได้ไปเกมใหม่เดี๋ยวเอาพี่ชายลงก่อนพี่น้องลงก็ยังมีแล้วงน้อยนึงพี่น้องวันนี้ครับมันเชื่อน้องชายมันเอาลงได้สิไปเฮ็ดกินก่อนเพราะว่าจะกินข้าวเลยชิบสงง่งลายปเลยจะเสียเลยดละกินลบแห้งนะ สิโคเอาทาบ,บิษว่าจะลาบหนอยจะกิน,กนข้าวแห้งเลยมันมีไวแล้วพี่น้องเลยสิโคูเอาเนี่ยมันไวเนี่ยเดี๋ยวไปจัดการก่อนพี่น้อง นี่อ้อหอนแล้วขุดบกบๆนะอ,อย่างนี้นชีโคให้มันแห้งก่อนเพิ่มแหงแ้งได้ก็ะซีตืมน้ำพักลง ข้าวแห้งแหละหงหงกอกกอ,อยู่พีน้องเอ้ยกำลั <c oughs> งพดได้ทีสต้นอีแม่มากี้ข้าวก่อนอีแม่เพินน่นพดอันนั้นพดมาสลี่พี่น้องเลยแมลิโอกับรีโออยู่บ้าน ลีโอก็ออ้อมาตะาล่มเลยพัดมีสบายเลยมีด้โอามาอีเม้พนุษย์แม้ขี่เข้าบ้าความตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วทั้งพื้นแล้วทั้งตูเลย

นังพัพ่อนเจ้าหน่อยกสิบไปหาคนต่อพี่น้องเลยเอาอีจักเทียวหนึง่งเอามาเว้นอยู่เิื่อนแ่้นแหละๆสิบไปหาโง,ง่หาควายแล้วยัมันคำเลยเดี๋ยวนี้กะใบ,บมงเลยใบมงปลายเลยพี่น้องมาวันนี้ก็ขอขอบคจทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิงคลิปเข้าตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป